ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กขึ้นมาเซลฟี่กันหน่อยเชิญทุกทุกท่านเลย
ได้ครับ
โอ้โหวันนี้ชื่นใจจริง ๆ นะฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ชื่นใจมาก ๆ นี่คือภาพความประทับใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันหน่อยบนเวที Network Check In ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะ โอ้โหนี่คึกคักแบบนี้นี่เองนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าน้องลีโอนี่แบบว่าน่ารักจริง เอฟ ซี เยอะมากอ่ะได้เวลาถ่ายภาพด้านหลังเห็นทุกท่านเห็นทุกคนนะฮะอ่ะเซลฟี่กันหน่อย
ขอบคุณครับอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับกิจกรรมของเรา Network Check In กดไลค์นะ กดไลค์นะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามกดไลค์เย้ mini heart mini heart หนึ่งสองสาม mini heart หัวใจน้อยๆเย้ยังไม่หมด ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอันดับหนึ่งชูเลขหนึ่งเย้และสุดท้ายและสุดท้ายเกาหลีเกาใจหัวใจอยู่ที่แก้มมาเลย เกาหลีเกาใจค้างไว้ ความสนุกนี้ยังไม่หมดนะฮะ ส่งต่ออีกครั้งฮะลีโออธิปเชิญเล
ขอบคุณครับ
ยแม่สนุกมาก
น่ารักมาก ขอบคุณครับ ทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจอ๋อ จีไอนี่โกร ฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนั่งร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเข้าไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซเข้าบังกะโลหาผัวคนไทยขอบคุณครับ โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเหนียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นแม่มเหนียวมันต้องนั่งเจ็บใจนางหน้ามนละบ่พ้นบักไทยอีผัวจีไอสอนใจละเด้อทำไมไม่ไปอยู่อเมริกา แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเล่าเออสมน้ำหน้าจังฝรั่งก็ทิ้งแฟนเตอต้องนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณ ครับ โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเหนียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮนอยากเป็นแม่มเหนียวมันต้องนั่งเจ็บใจนางหน้ามนและบ่พ้นบักไทยมีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกาขอบคุณครับ แม่แม่มปลาร้ากลับมาทำไมเราเออ สมน้ำหน้าจังฝรั่งก็ทิ้งแฟนเธอต้องนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมา ทำไม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลีโออาทิตย์
ขอบคุณครับ